สบายดี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพบพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ บรรยากาศรู้สึกว่าแจ่มใสอยู่พี่น้อง เห็นแสงแดดออกก็เลยแวะเข้ามาเล่นในสวนสาธารณะ หรือว่าเป็นพาร์ค อีกอย่างหนึ่งสถานที่ตรงนี้เป็นแหล่งศึกษาพันธุ์สัตว์ป่า สัตว์น้ำ หรือว่าสัตว์บก เกือบทุกชนิดครับ เป็นของรัฐบาลที่เพิ่นเปิดไว้ให้ อยู่นอกเมืองพี่น้อง เป็นอีกแห่งหนึ่งที่ผมออกมาถ่ายทำคลิปวิดีโออยู่เรื่อยๆ เป็นประจำอยู่คือกันครับ สถานที่ตรงนี้ เพิ่นเอิ้นฮิวแมนมาร์คพี่น้อง เป็นสถานที่ที่เพิ่นอนุรักษ์เรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์ที่หมุนเวียนเข้ามาอยู่ในประเทศแคนาดา แต่ละฤดูกาลนะพี่น้อง บ่ว่าหน้าร้อนหน้าหนาว สถานที่ตรงนี้เพิ่นจะเปิดอยู่ตลอดครับ แต่ว่ายามนี้ยามร้อน คนก็ออกเที่ยวหลายแน่ครับ สังเกตเบิ่งมีรถมาหลายคันขนาดพี่น้อง โอ้ ออกมาเที่ยวนี่ดอก เดี๋ยวพาไปเบิ่งดอกไม้ก่อนพี่น้อง สถานที่ตรงนี้เนี่ยเป็นสถานที่เรียนรู้ศึกษาทุกชนิดทุกอย่างนะพี่น้อง ส่วนใหญ่เราจะเป็นเกี่ยวกับสัตว์ครับ แต่ว่าสำหรับ <laughs> ผมมักเลาะมักลุยเบิ่งนำสถานที่แนวนี้พี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งต้นสโนว์บอลพี่น้อง อยู่นี่เพิ่นเอิ้นต้นสโนว์บอล เป็นดอกไม้ที่งาม ออกดอกเต็มต้นเลยพี่น้อง สะออนดอกเพิ่น ปีกายผมก็มาถ่ายทำอยู่ แสดงว่าเพิ่นลอยออกดอกแต่โดนแล้วพี่น้องเนี่ย ผมก็บ่ได้มาแวะ สังเกตเบิ่งดอกเหี่ยวๆ เพิ่นก็มีเลย ออกดอกขาวโพลนเต็มต้นเลยพี่น้อง โอ้ สวยขนาด นี่ขนาดเกิดอยู่กลางป่าเลยพี่น้อง น่าปลูกขนาดพี่น้อง ถ้าเกิดปลูกเป็นนำเฮือนจั่งสิงามอยู่เนาะ เฮารักษา อันนี้ขนาดเพิ่นบ่ได้กินฝุ่นกินปุ๋ยพี่น้อง แต่ว่าธรรมชาติก็เรียนรู้ไปตามธรรมชาตินะพี่น้อง ถึงเพิ่นจะเกิดอยู่กลางป่า แต่ว่าธรรมชาติสอนให้รู้ สอนหาอยู่หากินเองพี่น้อง ไป บ่เว้าหลายยายห่าง ลมแฮงๆ พี่น้อง บ่รู้ว่าจะเห็นสัตว์บ่ โอ้ นี่บ่ที่ว่า เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่ง เนี่ย ได้ยินเพิ่นประกาศอยู่นี่ เพิ่นว่าต้นไม้ หรือว่าเป็นแหนชนิดหนึ่งนะพี่น้อง เห็นเพิ่นประกาศข่าวอยู่ ผมก็บ่แน่ใจว่าเพิ่นเว้าอิหยัง ว่ามันเกิดหลายบ่ หรือว่าจั่งใดนี่ หรือว่าเป็น เดี๋ยวจั่งไปศึกษาเบิ่งข้อมูล ผมยังบ่ทันแน่ใจ เดี๋ยวพาไปเบิ่งนี่ก่อน หาเลาะเบิ่งพวกเป็ดพวกห่านก่อนพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่โตหงส์ขาวนะพี่น้อง เพิ่นขยับเข้ามา กลับเข้ามาอยู่ในประเทศแคนาดาแล้ว หว่างหนึ่งนี่เพิ่นอพยพหรือว่าเพิ่นหนีไปอยู่โซนทางอื่นที่อากาศร้อนๆ นะ บ่รู้เพิ่นกลับเข้ามายัง แต่ว่าผมขี่รถกายไปทำงานมื้อก่อนนี่ ผมข้ามสะพานไป มองลงมาเห็นสองคู่พี่น้อง หว่างอาทิตย์ก่อนนี่แหละผมมา ก็เลยมื้อหยุดมื้อนี้ก็เลยแวะเข้ามาเบิ่ง ว่าเพิ่นจะยังอยู่บ่ ปกติแล้วบึงตรงนี้ใหญ่พี่น้อง เฮือนเก่าหลังนี้ก็งามขนาด แต่กี้ตอนผมย้ายเข้ามาอยู่ในนี่ใหม่ๆ นั่น เพิ่นมีซากสัตว์สตาฟไว้ให้เบิ่งพี่น้อง แต่ว่าทุกมื้อนี้เพิ่นปิดเลย บ่รู้เพิ่นย้ายไปไสทุกมื้อนี้ผมก็บ่ได้ กระรอกน้อยก็ได้ มีอยู่ทุกพื้นที่พี่น้อง กระรอก กระรอกประเทศเขาเจ้ามันหลาย เพราะว่าเขาเจ้าปล่อยขยายพันธุ์เต็มที่ เดี๋ยวสิพาย่างไปส่องเบิ่งบึงก่อน เป็นบึงที่ยื่นมาจากทะเล โอ้ เห็นอยู่ แสดงว่ายังอยู่อยู่พี่น้อง อยู่นำกันกับโตแคนาเดียนกูสนะพี่น้อง หรือว่าโตห่านฟ้า ลอยกินอยู่นำกันเฉย กล้องผมซูมได้บ่ไกลพี่น้อง แต่เสียดาย โอ้ย อยากได้เงินซื้อกล้องงามๆ มาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งเด้ ยังอยู่อยู่พี่น้อง สองคู่คือเก่า แต่ว่ายังบ่ทันได้ลูก เสียดายอยู่ไกลโพด ลมก็แฮงพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างเข้าไปทางในก่อน ตรงนี้ลมพัดแฮง ลมเข้าในเสียงคลิป คลิปวิดีโอออกมาย้านพี่น้องรำคาญ ดอกไม้ป่าช่วงนี้ก็บ่ได้เกิดพี่น้อง ปกติสถานที่ตรงนี้ผมเคยมาถ่ายทำคลิปวิดีโอ ดอกไม้ป่าค่อนข้างงามเลยครับ เพราะว่าดอกไม้ป่าหลายๆ ชนิด ที่เฮาบ่เคยเห็น ที่เฮาเห็นใหม่ๆ แปลกๆ หูแปลกๆ ตาเลยพี่น้อง เพราะว่าบ้านเฮามันก็บ่มีเนาะ ดอกไม้อยู่เมืองหนาว มีหลายสิ่งหลายอย่างครับ ที่บ้านเฮาบ่มีบ่เห็น ผมก็พยายามถ่ายทำคลิปวิดีโอ อยากให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งอยู่ ปีกายนี่ออกมาเห็นหลายพี่น้อง แต่ปีนี้ผมออกมาไว ปกติออกมาตลอดนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงดอกไม้ยังบ่ทันได้บาน ก็เลยหาเบิ่งดอกไม้ป่ายากพี่น้อง มีดอกไม้ชนิดหนึ่งผมมาปีกาย ผมเห็นงามขนาดพี่น้อง นี่ยังอยู่นี่ ยังเป็นซากเก่าเพิ่นอยู่พี่น้อง เนี่ย ดอกนี้ เพิ่นออกดอกจะงามขนาดพี่น้อง ปีกายนี่งามงาม ปีนี้เพิ่นยังบ่ทันได้เกิด เดี๋ยวรอติดตามกันเบิ่งครับ ช่วงที่เพิ่นเกิดขึ้นมาใหม่ๆ ขนาดต้นก็ยังบ่ทันได้เกิดเลยพี่น้อง ยังบ่ทันแตกยอดเลย ออกช้าครับ แม่นเบิดครับ ดอกเพิ่นจะงามขนาดเด้พี่น้อง ปีนี้ยังบ่ทันได้แตกฮอดอันนั้น ยังบ่ทันได้แตกต้นเลย แสดงว่าเพิ่นออกช้า ต้องประมาณเดือนกรกฎาสิงหาพุ้นนะครับ โอ้ เสียดายลมแฮงโพดพี่น้อง คือสิพาพี่น้องย่างเข้าไปเล่นทางใน บ่รู้ว่าจะออกทะลุไปหาบึงได้บ่พี่น้อง มื้อนี้มาย่างเล่นนำธรรมชาติ มาเห็นความสดชื่นของธรรมชาติแนวนี้ เฮาก็มีความสุขเนาะพี่น้อง ที่จริงความสุขบ่ได้ไกลเกินจากโตเฮาพอปานใดเด้พี่น้อง เพียงแต่ว่าบางคนก็อาจจะดิ้นรนหรือว่าไขว่คว้า มองหาไกลเกินพี่น้อง ก็เลยหาความสุขบ่พ้อ มองหาความสุขบ่เห็น เฮามองข้ามไปนะพี่น้อง จริงตามธรรมชาติมีสิ่งที่น่าเรียนรู้อีกหลายพี่น้อง เรียนรู้จากธรรมชาตินี่เฮาเรียนรู้บ่จบ เบิ่งต้น <laughs> หมากหลอดพี่น้อง ดอกเต็มต้นเลย เวลาเพิ่นออกดอกออกหมาก กินส้มแซ่บพี่น้อง เอาไปตำนี่แซ่บขนาด จะคล้ายๆ หมากหลอดบ้านเฮานะพี่น้อง แต่ว่าจะหน่วยน้อยกว่า รสชาติอันเดียวกันหมดพี่น้อง กับหมากหลอดบ้านเฮา ส้มๆ เปรี้ยวๆ ตำกินส้มนี่แซ่บ เป็นไม้ที่เกิดอยู่แคนาดา แต่บ่รู้เพิ่นเอิ้นอิหยังครับ แคนาดา แต่ว่าคนเอเชียเฮามาอาศัยอยู่นี่ เขาเจ้าพาผมเอิ้นหมากหลอด ผมก็เอิ้นหมากหลอดไปนำพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นต้นอ้อพี่น้อง แต่กี้ผมก็เอิ้นต้นแขม ต้นแขม <laughs> พี่น้องคอมเมนต์บอกว่าบ่แม่นต้นแขม ต้นดอกอ้อ เพิ่นว่า ก็ขอบคุณครับที่ แนะนำมา เพราะว่าเกี่ยวกับของพวกนี้ผมก็บ่ค่อยรู้ปานใดครับ เพิ่งออกเที่ยวออกเรียนรู้ตามธรรมชาติพี่น้อง รู้สึกว่าออกมาแล้วเฮาได้ความสุข ก็เลยอยากออกมาเล่นมาเที่ยว อยากมาเลาะ อยากมาหาเล่นตามธรรมชาติ ทุกมื้อนี้ว่างบ่ได้เลยพี่น้อง ถ้าเกิดว่างปั๊บ อยากออกตามธรรมชาติเลย รู้สึกว่าเจ้าของได้เหื่อได้แฮง มีความสุขขึ้นนะพี่น้อง ที่จริงเฮาเที่ยวในเมืองในนามันก็มีความสุขไปอีกอย่างหนึ่งเนาะพี่น้อง แต่ว่าเฮาได้มาสัมผัสกับธรรมชาติแล้ว เฮารู้สึกว่าเฮามีความสุขเต็มอิ่มนะ ก็เลยอยากออกมาเล่น ยิ่งบรรยากาศดีๆ แนวนี้ออกมาเล่นนำที่กว้างๆ โล่งๆ สูดอากาศบริสุทธิ์ ย่างเล่นย่างเลาะ ต่างย่างออกกำลังกาย เฮาก็ได้กำลังเหื่อแฮงเนาะพี่น้อง พวกที่เพิ่นออกมาแต่เช้า มีคนออกมาย่างอยู่พี่น้อง มาย่างเรียนรู้ธรรมชาติ ย่างเบิ่งดอกหญ้า ดอกไม้ป่าที่เพิ่นเกิดขึ้นมา หรือว่าความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ เฮาก็ได้ความสุขพี่น้อง ดอกอ้อป่านี่งามขนาด กำลังเกิดใหม่ครับนี่ กำลังโผล่ขึ้นมาเขียวๆ ปลายเขียวๆ คือ แม่นเบิดนี่ ต้นดอกไม้ใบหญ้าเนาะพี่น้อง สุดยอด ย่างเลาะย่างเรียนรู้ นี่ดอกไม้ป่าเพิ่นกำลังเกิดพี่น้อง ดอกสีม่วงๆ ด้านใน มองบ่ชัดเลย เดี๋ยวผมจะพาบุเบิ่ง เป็นชนิดหนึ่งที่เพิ่นกำลังเกิดครับ เป็นดอกไม้ที่เกิดตามป่านะพี่น้อง Hi. How are you? Good.
Hot.
Hot. <laughs> ก็จะมาหาถ่ายคลิปวิดีโอ ถ่ายซูมกล้องเบิ่งห่านฟ้า เบิ่งตัวสัตว์ป่านะพี่น้อง แต่ว่าคุณภาพของกล้องเขาเจ้า <laughs> ราคาแพงพี่น้อง เบิ่งเขาเจ้าอุ้มไปกล้องบักใหญ่ ผู้เฒ่า แต่ว่าเขาเจ้ามักธรรมชาติพี่น้อง บ้านเมืองเขาเจ้าธรรมชาติอุดมสมบูรณ์แฮง เบิ่งดอกนี่ สุดยอดพี่น้อง ถ้าเกิดพี่น้องผู้ใดเมื่อย หรือว่าท้อถอย บ่มีกำลัง บ่มีเหื่อมีแฮง ลองออกเที่ยวตามธรรมชาติเบิ่งเด้อพี่น้อง ผมรู้สึกว่าผมได้เหื่อได้แฮง ได้กำลังวังชา เวลาได้ออกย่างเลาะย่างเที่ยวตามธรรมชาติ คิดว่าธรรมชาติคือยาวิเศษอย่างหนึ่งที่พระเจ้าสร้างไว้ให้มนุษย์เฮานะพี่น้อง เวลาพี่น้องท้อถอยหรือว่าบ่มีเหื่อมีแฮง อยากปล่อยวางหรือว่าอยากนั่นก็ลองออกเที่ยวเบิ่งพี่น้อง เบิ่งต้นแอปเปิลน้อยอันนี้ก็ได้ ดอกเต็มต้นเลยพี่น้อง เป็นขาวๆ อยู่ แอปเปิลป่าพี่น้อง แอปเปิลที่เพิ่นเกิดตามป่าตามดง ก็คือกันกับบักม่วง บักอันนั้นบ้านเฮานั่นแหละ มีบักม่วงป่า บักม่วงบ้านคือกันพี่น้อง อยู่นี่ต้นแอปเปิลมีอยู่ทั่วไปพี่น้อง เพราะว่าไม้เป็นไม้พันธุ์ของประเทศเขาเจ้าเนาะ ประเทศฝรั่ง ประเทศนั้น เขาเจ้ากินของม่วนนี่พี่น้อง มันก็เลยเกิดอยู่ทั่วไป เป็นจั่งใดก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าเนาะพี่น้อง วิดีโอค่อนข้างยาว ผมอัปโหลดวิดีโอบ่ค่อยเก่ง ถ้าเกิดเฮ็ดยาวหลายก็โพสต์ลำบากพี่น้อง ก็จะได้ขอตัวจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ เดี๋ยวจะได้ถ่ายทำคลิปเป็นคลิปต่อๆ ไปให้พี่ให้น้องมาเบิ่ง ออกเที่ยวออกเรียนรู้ตามธรรมชาติไปนำกันเด้อพี่น้อง สายมักเลาะมักลุย ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับที่แวะเข้ามาเยี่ยม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ